อากาศร้อนอีหลีครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผม มายกไซส์นะครับเนาะ น่าจะรอบ รอบสามแล้วเนี่ยมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ แดดสุดๆอะ น่าจะเป็นรอบสามแล้วครับมื้อนี้ครับ วันอาทิตย์นะครับเนาะ โอ้ แบบแดดสุดๆอะเมื่อกี้ฝนเพิ่งเพิ่งหยุดไป ฝนก็ตกห้ำนะครับนะ ตกมาแห้งดอก ตกมาแห้งดอก มาครับมื้อนี้ก็ วัน อาทิตย์นะครับเนาะ หาอยู่หากินคือเก่าครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บนึง วางไซส์ไว้นะครับเนาะ แป๊บนึง เป็นป่าเลยแหละ เป็นป่าหญ้านะครับเนาะ พอดีผมวางไซไว้ อันนี้ผมจะยกไซขึ้น น่าจะ มันนี่รอบสามแล้วครับ รอบที่สามแล้ว มา สองอัน ไซนะครับเนาะวันนี้นะ เป็นรอบสามแล้ว รอบที่สามแล้ว ตอนแรกผมยกช่วงประมาณ เช้าๆนะครับเนาะประมาณหกโมงเช้าแล้วก็ประมาณ ประมาณเที่ยงเนาะอันนี้ก็ประมาณบ่ายสามพอดี ไม่รู้ว่าฝั่งนี้มันมีไหม ไม่มี ไม่มี แป๊บนึง โอ้ดู ปลาก็ดีนะครับเนี่ย กล้องเห็นไหม ฝั่งนี้ ส่วนมากจะเป็นเป็นปลากระดีเนาะ แต่เมื่อเช้าผมใส่ไปมันเป็นปลาหมอ เนี่ย เห็นไหม ผมจะแกะออกแป๊บนึง ส่วนมากวันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับเนาะจะมาแบบเนี้ย ข้างหลังก็จะเป็น ปลาทั้งนั้นเลย โอเค ปลากระดีหน่อยครับ ชึบชึบชึบอือหือ ดู ดู เนี่ยประมาณนี้ ปลากระดีอ่ะ เดี๋ยวไป เอานี่อ่ะ อันนี้ใส่ไว้ไม่ให้มันมันโดด ใส่ยาไว้ไม่ให้มันโดดนะครับไม่ให้ปลามันโดดออกจากถังเนาะ ส่วนมากปลาเข็งกับปลากระดีอ่ะ ไม่ให้ปลาโดดเนี่ย หมานอยู่ครับมันครับพ่อเด พ่อเดปนอ่ะ เดี๋ยวผมจะอันนี้ใส่ไว้เหมือนเดิม อือหือ เมื่อช่วง เมื่อกี้ช่วง บ่ายๆนะครับเนาะประมาณบ่ายสองกว่า คิดว่าฝนจะตกสิ แต่ว่าตกปล่อยๆครับตกตกบ่แห้งนะครับเนาะ ผมต้องผูกไว้เหมือนเดิมอะ แป๊บนึง ใส่ไว้ ใส่ไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็ช่วง นู่นนะ เย็นๆนู่นแหละห้าโมงหกโมงนู่นแหละ ค่อยมาดูอีกรอบนึง ยุงก็เยอะมาก ฝั่งนู้นก็ เป็นป่านะครับเนาะ ป่าแบบ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนนะครับนะที่ รับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ